สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะเกมแนวแฟนตาซีแล้วก็เกมแนว Open World นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกมมือถือเปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิดวันที่ 13 พฤษภาคมนี้เลยนะครับกับเกม MU Archangel นะครับ MU อัครทูตสวรรค์ มหาเทพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมโอเค <laughs> อ่ะเริ่มมานะครับเดี๋ยวมาดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยตอนนี้เขาเปิดมาทั้งหมดนี่7เซิร์ฟเวอร์นะครับ Miracle 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะครับ เอ๊ะทำไมเซิร์ฟ7ทำไมคนเยอะท่วมท้นกว่าเซิร์ฟอื่น อ่ะไม่เป็นไรเราลองไปเซิร์ฟ2ดูแล้วกันนะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับก็ เหมือนที่เคยมีใน PC นะครับแต่ว่าน่าจะปรับเปลี่ยนระบบรูปแบบต่างๆให้มันเข้ากับยุคสมัยของมือถือมากขึ้นนะครับ มาเลือกอาชีพกันก่อนเลยนะครับอาชีพแรกก็คืออัศวินดำนะครับตัวละครต่อสู้ระยะประชิดที่มีพลังกายสูงแล้วก็ทักษะการใช้ดาบขั้นสูงนะค่าพลังต่างๆเป็นเมนูภาษาไทยหมดเลยนะครับมีค่าความยากควบคุม PK เอาชีวิตรอดช่วยเหลือแล้วก็ training นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายประชิดนะครับที่มีพลังโจมตีแล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะแน่นอนเลยนะครับโอเคมาดูอาชีพต่อไป ฟืบ โอ้โห วิบวับ ตะการตา สมก็เป็นมิวนะครับ โอเคอันนี้คือจอมเวทแห่งความมืดนะครับ จอมเวทจะมีพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งแล้วก็ไล่คาถาโจมตีได้อีกอย่างอิสระนะครับมี training น่าจะเป็น training นี่น่าจะเป็นเหมือนการเก็บเลเวลได้ง่ายหรือเปล่านะแล้วก็ควบคุมทุกอย่างนี่สมดุลนะครับ ตัวจอมเวทเลือกได้ทั้งตัวผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงนะครับ นี่คือตัวผู้หญิงนะ โอเค ค่าพลังนี่ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของตัว อัศวินดำเนี่ยเลือกได้แค่ตัวผู้ชายตัวเดียวนะครับอันนี้คือจะ fix เพศนิดนึงนะ โอเคแล้วก็ในส่วนอีกอาชีพหนึ่งนะครับอาชีพสุดท้ายมือธนู โหปีกนี่ต้องเฟี้ยวฟ้าวมากเลย ก็เป็นอาชีพเอลนะครับเชี่ยวชาญการโจมตีระยะไกลมีพรสวรรค์จากเทพแล้วก็ใช้ในการใช้ธนูแล้วก็หน้าไม้นะครับ โอเคเราเลือกเล่นเป็น จอมเวทแล้วกันจอมเวทจอมเวท โอเคตั้งชื่อตัวละครก่อน พิมพ์ผิดอะเลยเป็นบาบาทอสแล้วกัน ไหนๆก็พิมพ์ผิดแล้ว โอเคสร้างตัวละคร มาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมจะเหมือนของ PC มากแค่ไหนนะครับ
Hello, warrior. Welcome.
โอ้โหตัว
Begin your adventure in the Mu continent with a quest.
เกม นี้มีฟังก์ชัน พวกเกี่ยวกับ ข้อมูลข่าวสารเยอะนะนี่มีอีเวนต์ต่างๆนะครับรายละเอียดอีเวนต์การซื้อครั้งแรกนะครับรับรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าใครที่ลงทะเบียนไว้ก็จะมีคูปองตัวนี้นะครับใส่โค้ดได้รับรางวัลนะแล้วก็มีอีเวนต์โบนัสการเติมเงินแพ็กเกจพิเศษรายวันอีเวนต์เปิดเซิร์ฟเทศกาลโรเรนแล้วก็อีเวนต์จัดอันดับหอเกียรติยศนะครับโอ้โหมีข่าวสารมีโอ้รายละเอียดค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ข่าวสารโอ้นี่มีจัดไปอย่างดีเลยนะครับเป็นภาษาไทยชัดเจน ใช่เกมทำให้คนไทยเล่นก็ต้องทำให้มันละเอียดละเอียดหน่อย โอเคตรงนี้เดี๋ยวปิดไปก่อน ปึ๊บ เข้าเกมมาแล้วนะครับ โอ้ตัวเกมเป็นการบังคับแบบ ดั้งเดิมเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วเราไปกดนั่งเฉยเลย เดี๋ยวนะผมลองเซตปุ่มนิดนึงนะครับ โอเคตั้งค่าการควบคุมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาออกผจญภัยในโลกของ MU Archangel กันเลยดีกว่านะครับเริ่มโดยการทำ quest ก่อนเลยระบบเกมก็จะมี quest นึงนะครับให้เรากดเพื่อทำ quest ได้ ว่าไงล่ะบาบาโทสในที่สุดเจ้าก็มาโอ้โหตัวละครทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะ ดีใจที่ได้พบเจ้ามีข่าวอะไรบ้างไหมนี่คือตัวของเรา โอเคมีร่องรอยของปีศาจบุกมาที่หมู่บ้านนะครับเขาน่าจะให้เราไปจัดการปีศาจไป โอ้โหนี่มัน MMO แบบดั้งเดิมเลยนะเดินทำ quest นะครับ
If you wish to store your items, you can leave them to me.
แต่ว่าน่าเสียดาย เสียงพากย์ยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับแหมถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นี่แบบ คงจะดีกว่านี้เยอะนะครับตอนนี้เราต้องไปตามหา
Think of me when you are in need of help.
เงา แฟนทอมกับซาซ่า ซาซ่าหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มแต่ว่าเสียงนี่แบบอย่างโหด ในตัวเกมนะครับการทำ quest เนี่ยมันจะมีระบบนำทางอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ให้เราซื้อของใช่ไหม ใช้900ในการซื้อไม้เท้ากะโหลกบวก7เรามีเงินอยู่ 1.1K อ่ะซื้อไป ตังหมดแล้ว
You have acquired a weapon.
ติดตั้งตอนนี้
Equip your weapon and go defeat the monster.
ไปเลย เอาละ ไปล่ามอนกันดีกว่า โอ้มีคนเล่นอยู่ด้วยโอ้เจอกับแมงมุมเลเวล2นี่ ติดตั้งอาวุธ ระบบตอนที่เราเก็บ quest นะครับมันก็จะตีมอนให้เราอัตโนมัตินะ น่าจะมีการตั้งค่า bot ได้ตรงนี้นะครับนี่มีรูปกากบาทน่าจะเป็นปุ่ม bot เนาะ โอเคไปสังหารมังกรบินต่อ ฟึบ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  ขอเดินแป๊บหนึ่ง stop <laughs> นี่การต่อสู้อัตโนมัติยกเลิกยกเลิกอ๋อนี่เราสามารถกดบอทตรงนี้ได้นะครับต่อสู้อัตโนมัติ ฟึบ คิวอย่างนี้ถ้าโดน PK นี่นั่นไง <laughs> ในเกมจะมีระบบ PK ด้วยนะก็ถ้าเกิดแบบเปิดบอททิ้งไว้อาจจะมีการไล่ตบกันตอนยามค่ำคืนนะครับก็คลาสสิก RPG แบบ โบราณดั้งเดิมนิดนึงนะ โอเคเราไปคุยกับดาเลียก่อนทำ quest ไปเรื่อยๆเสียงเพลงในเกมไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะน่าจะมี sound เพลงมานิดนึง โอ้ monster ดูน่ากลัวดีนะ นักรบเขากระทิงนะครับ โอ้แต่ละตัวนี่
Do not be afraid and fight.
เท่มากเลย
Are you ready to learn your first skill?
อัศวินมังกร โอเคเราได้รับตำราอุกกาบาตในที่สุดเราก็เรียน skill นี้ได้แล้วนะครับ รับ skill โอเคติดตั้ง skill เรียบร้อยนะครับ อ๋อมันติดตั้งไปแล้ว <laughs> ขอโทษ โอเคลักษณะก็จะเป็นการเดินเก็บเลเวลทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ มีในส่วนของที่เก็บของ อุปกรณ์ต่างๆนี่ ที่เราฟาร์มมาได้มีมั้งไหม เหมือนมันจะยังไม่ drop เลยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปฟาร์มอีกทีอ๋อถ้าเรากลับมาในเมืองมันถึงจะมีเพลงนะครับถ้าเราไปนอกเมืองมันก็จะเงียบน่าจะเป็นแล้วแต่พื้นที่เนาะ โอเคจัดการคลังเก็บของนะครับ อ๋อมีในส่วนของกระเป๋ามีคลังเก็บของ แต่ว่ามีล็อกไว้ด้วยนะน่าจะต้องใช้ item ในการปลดนะครับนี่ไง แล้วก็มีร้านฝากร้านขายของเนาะอ๋อนี่ไงยา ซื้อตรงนี้ได้นะครับ โอเค ใครที่ชอบเกมแนวแบบเหมือน MMO ดั้งเดิมนะครับบอทเก็บเลเวลฟาร์มของนี่นะก็สามารถมาเล่นได้นะครับไปสังหารสู่นักล่าเนื้อที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่ในฟาร์มแล้วกัน จริงๆเกมแนวนี้มีผู้เล่นหลายคนชอบเล่นนะเพราะว่าถือว่าเป็น MMO คลาสสิกนะครับคนชอบเล่นเยอะนะ แต่ว่า จะต้องมีเวลาสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเล่นเกมแนวนี้เพราะว่าจะต้องฟาร์มเลเวลฟาร์มอะไรเยอะพอ
Warrior,
สมควร
would you like to take a look at some of my potions?
If your pet is ever injured after a tough battle, come find me.
ช่วงต้นเก็บเลเวลไม่ยากนะครับแป๊บเดียวเลเวล7แล้ว ไม่กี่นาทีเองนะครับ โอ้มีคนซัดบอสไปแล้วด้วยอ่ะ โอ้ตอนนี้เราใส่เกราะบุ <laughs> กางเกงบุ เกราะบุกางเกงบุนี่คืออันหยัง มีหมวกบุด้วย <laughs> โอเคอ่ะเราซื้อกางเกงบุต่อ อ๋อต้องกดคลิกมาก่อนโอเคอ่ะ แล้วก็เหลือทองอยู่900ยังไม่พอ ค่า CP เราจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ยิ่งถ้ามีบวกมาแล้วด้วยนี่ก็จะยิ่งเพิ่มได้เยอะนะ
It is an honor to meet you. I am the Archangel Messenger.
เจอกับตันนักรบเข่ากระทิงตรงนี้ โอ้เป็นไงล่ะเจอสายเวท ยิงไกลอย่างเดียวไม่หวั่นนี่ ตีเข้าไปตีเข้าไป โอ้รอบนี้โดนตีมา69ไปจัดการยับยั้งมังกรทมิฬกันต่อ
Be careful. I think there's a monster here. Follow the arrows.
โอ้นี่คือมังกรทมิฬเหรอเนี่ยทำไมมันดูตัวเล็กน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจัง โอ้เขาล่าบอสกันแล้วครับบอสเลเวล110นะมังกรโบราณ โอ้ใครที่ชอบแนวแบบสู้กับมังกรสู้กับ เหล่าสัตว์ประหลาดนะ เกมนี้นี่แนะนำเลยนะครับหมาเจอจอมเวทบาบาทอสของเราหน่อยเจ้ามังกรทมิฬ เฮ้ยหลบหลบหลบโอ้ยหลบไม่ทัน มัน auto อยู่ แต่ไม่เป็นไรหรอกนี่พลังเราเหนือชั้นกว่า
Amazing!
ชนะได้แล้วโอ้ชนะบอสได้ของเพียบเลยนะ
You've defeated the monster. Acquire your item and tap exit to proceed.
โอเคเขาบอกให้เรา tab เพื่อออกนะครับแต่ว่าเราขอดูอุปกรณ์นิดนึงดิ หมวกบวก7น่ะติดตั้ง งอเพิ่ม CP เข้าไปอีก แล้วก็อันนี้มีโล่ทรงกลมแล้วก็บูทบุ บูทบุผมชอบชื่อมันจริงๆเลยบูทบุ ของนี่ที่เราตีแล้ว drop มานี่มีบวก1บวก2ติดมาด้วยนะ เจ๋งแค่แปลกดี อันนี้ใส่ไม่ได้นะครับหมวกลายเถาวัลย์ น่าจะต้องไปขายเอา ต่อไปก็ไปสังหารยักษ์ที่ปิดเส้นทางเราอยู่นะยักษ์ตัวเบลอเลย จัดการยักษ์5ตัว ได้รับกุญแจเดมอนคืออะไรอ่ะ
If you want to join me, you must know how to use magic.
โอเค ออกหา ไปหาแคสเปอร์โอ้ตรงนี้มีผีด้วย
I shall wait for the right time. Hope will come.
นี่เจอแล้วกัปตันนักรบหัวกะโหลก ไหนเราจะลองยกลองฟาร์มตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ นี้ตัวธนูก็น่าจะได้เปรียบนะเพราะว่ายิงไกลแล้วก็ถ้ายิงเร็วๆนะครับ เห็นนะผมจะลองสู้อัตโนมัติตรงนี้ดูสักแป๊บหนึ่ง อยากรู้นะ โอ้มีเหรียญตกมาด้วย คือเราสามารถฟาร์มไปได้เรื่อยๆใช่ไหม เก็บของเราก็มีน้ำยาอยู่ด้วยนะครับ ร้านการเน็ต โอ้อันนี้คือในส่วนของร้านการเน็ตนะครับร้านที่ใช้เพชรไอการเน็ตเนี่ยในการซื้อนะครับมีสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่แล้วก็ skill มีวิวัฒนาการ แล้วก็ผ้าคลุมล่องหนด้วยโอ้ยของเพียบเลยมีตำราด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ใช้ชื่อเสียงในการซื้อนะ รวมถึงร้านที่ใช้เพชรซื้อด้วยนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วเราลองไปทำ quest กันต่อดีกว่า
It's time to reveal my strength.
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปในเมืองแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่ในเมืองคนนี้เพียบ ตรงนี้มีแพนด้าทองเพียบเลย ก็น่าจะเป็นผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์นะครับ PH เนี่ย นะ เซิร์ฟนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟ SEA นะครับเล่นกันได้ทั้งในส่วนของฟิลิปปินส์อินโดไทยนะครับ แล้วก็เวียดนามนี่นะน่าจะมากันครบ โอเคครับก็สำหรับรีวิวเกม MU: Archangel นะครับก็เอาเป็นประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะใครที่ชอบเกมแนว MMORPG แนวเรโทรนิดนึงนะครับก็โหลดมาลองเล่นได้ตอนนี้มีให้โหลดในสโตร์ไทยนะครับ Google Play Store Play Store ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืม โหลดมาเล่นกันนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ